อ่าเดี๋ยวพามาชมโซนนี้ต่อนะฮะโซนนี้จะเป็นโซนเอ่อ food truck นะครับเป็นโซน food truck ก็จะมีโต๊ะนั่งกินเหมือนเดิม นะครับจะพาไปชมทีละ ร้านนะที่แบบ เนี่ยก็จะเป็น food truck อย่างเดียวนะโซนนี้ นี่มีสเต็กมีอะไรอยู่นะครับร้านนี้ เฮงเฮงน้ำชงโคตรเข้มมันติดรถเลย เดี๋ยวพาเฉพาะชมโซนนี้ก่อนนะครับเป็นชมเป็นโซน food truck อ่าเดี๋ยว อ่ะมามา ร้านนี้ก็เป็นร้านขายดีอีกร้านหนึ่งนะ เนี่ยขายดีจริง โอ้เนี่ยเป็นร้านที่ขายดีมากนะครับ ดูนะเป็นร้านขายที่เป็นขายข้าวเหนียวหมูทอดนะครับ อ่ะไปครับไปครับไปเลยชมต่อนะครับ นะข้าวเหนียวหมูทอดข้าวเหนียวหมูทอด ขายดีจริงๆ อ่ะไปชมไปชมไปชมกันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นยูกะติมไอติมกินแล้วไม่อ้วนนะ อ่าก็จะมีร้านค้าแบบปกติบ้างโอ้ร้านนี้น่ากินนะครับเนี่ย โอ้โหใส่แบบนี้น่ากินเลยครับ เอาไปชมเรื่อยๆเริ่มหิวแล้วสิ แก้วขวัญขนมจีนประโดกอ่าร้านนี้ขายในเซฟวันนะครับขายดีเลยแหละ แค่น่ากิน ร้านนี้ขายดี คนรอคิวเพียบเลย อ่ะเดี๋ยวชมกันต่อนะครับ ไปชมไปแล้ว ไก่พี่ไม้ไก่ย่างไก่ทอด โซนนี้จะเป็นโซน food truck จริง ให้ดูดูนะ คนเยอะมากนะครับที่งานย่าโมโคราชนะครับ อันนี้เป็นโซน food truck มา เนี่ยคันนี้ก็เป็น food truck นะแกเป็นเอารถตู้มาทำเลย เนี่ยเป็นรถตู้เลยนะครับ ร้านนี้ อ่ะ เนี่ยโซนนี้เป็นโซน food truck หมดแล้ว เดี๋ยวจะไปดูโซนนู้นบ้างนะครับ อ๋อเดี๋ยวพาไปชมจะทะลุไปไงก่อน คนเยอะมาก เราจะเดินจะไปสุดตอนที่เวลาเท่าไหร่ อันนี้สามนาทีกว่า โอเค พอไปได้ ไปได้อยู่ไปได้อยู่ น่าเดินชมไปเลยอยากอยากให้ดู อยากให้ เห็นกันหลายๆร้านนะครับ จะได้เป็นทางเลือกหรือเป็นไอเดียอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไปไงวะเนี่ย ไปฮะ อ่ะ กลับฝั่งมานะครับ ตะกี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะ นี่ขายไอติม สวัสดีครับปู่ <laughs> กำลังมาสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับ <laughs> คุ้นๆไหมฮะ ร้านนี้เขาขายเป็น candy cream ไอศครีมนะฮะ ออมุกสาหร่ายนะครับ โอ้ยำหกสิบบาท ร้านนี้ขายยำ ทำไมเพิ่งเห็น ร้านยำแซ่บแสบปาก อ๋อมี เอ่อ หอยนางรมเลยเนาะ น่ากินครับ ไปครับไปครับไปครับ ร้านนี้ขายสเต็ก นี่ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ ร้านนี้อร่อยครับ อลิส อลิสเทรล Hot Circle นะ ร้านนี้ขายทั้งไอติม อะไรอย่างเงี้ยโอ้มีจุดพลุอีกแล้ว ขอดูพลุหน่อย เออจุดพลุอะขอดูพลุนิดนึง ติดหลังคาเอามา ไม่ทันละ ไม่ทันเลย <laughs> ผมจะไม่ได้ดูอย่างอื่นนะครับ ตอนนี้ขายพวกไอติมอร่อยนะครับ เคบับที่นี่ก็อร่อยนะครับ ร้านนี้ก็ทำเคบับอร่อยฮะ
เดี๋ยวมาเอานะคะ
นะครับ
เดี๋ยวมาเอา
โดยเฉพาะเคบับเนื้อที่นี่อร่อยมากครับ
มาเนื้อเลยค่ะ
นะอลิสเทรลนะ โอ้โห น่ากินมากครับน่ากินมากร้านนี้ โอ้โห น่ากิน
อันนี้เป็นเคบับเนื้อค่ะ
นะครับอลิสเทรล โอ้โหดูเคบับแก แบบหน้าแน่นๆเลยนะอันนี้ หน้านี้ต้องแนะนำฮะเป็นเนื้อ เคบับเนื้อใช่ไหมฮะ
ค่ะเคบับเนื้อค่ะ
อ่าเคบับเนื้อที่นี่อร่อยมากนะครับ เอ่อเป็นเมนูแนะนำของทางร้านครับ อลิสเทรล
ใช้เนื้อออสเตรเลียนะคะ
นะ ไมเคบับ นะครับนี่เป็นเมนูแนะนำเลยนะ นะครับเคบับเลยครับ แกทำไม่หยุดเลยนะผมเดินมาเนี่ยไม่หยุดเลยขายดีจริงๆนะฮะ ขายดีจริง ยังไงแวะมาชิมกันนะครับที่ตลาดเอ้ยไม่ตลาดที่งานย่าโมโอ้ งานย่าโมนะครับยังไงแวะมาชิมกันนะครับ โอ้โหแม่เจ้า เออ อร่อยจริงๆครับเจ้านี้อ่าไปครับไปครับ
แนะนำเมนูได้ค่ะ
นี่แล้วร้านนี้ก็เป็นร้านอีกร้านหนึ่งครับร้านอร่อยอีกร้านหนึ่งนะ หัวอินเดีย สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ ร้านนี้เนี่ยใครมาต้องได้กินนะฮะปานิปุรีไส้นี่อร่อยมาก แล้วก็ เอ่อ ลืมไปซามโมซ่าซามโมซ่าก็โอ้เข้มข้นมากนะครับบอกเลย มาที่นี่ต้องได้กินนะฮะไม่ ถ้าไม่ได้กินสองอย่างนี้หรืออย่างใดอย่างหนึ่งถือว่ามาไม่ถึงนะหัวอินเดีย อ้าว ร้านอร่อยต้องมีร้านอร่อยต้องมี นะครับ นะเป็น food truck ครับเป็น food truck เอาไปต่อครับ อันนี้อยู่พาพาชมโซนที่เป็น food truck นะฮะ คนเยอะมากครับวันนี้ คือเยอะเยอะทุกโซนแหละ นะครับ ยิ่งดึกยิ่งเยอะ อันนี้ขายอะไรเอ่ย street food
ใหญ่นะ
experience นี่เป็นของแบบ เมนูข้าวหน้าสเต็กหน้า
ป๊าป๊ากินได้ไหม
ร้านนี้โกโก้ก็อร่อยครับ ร้านนี้โกโก้อร่อย ซูเปอร์ซิปซูเปอร์ซิป
หาเรื่อง
อ่า food truck ก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ร้าน เป็นโซน food truck ที่เป็นโซน food truck นะ นี่นะครับ เป็นโซนที่เป็น food truck นะครับ เป็นร้านสุดท้ายแล้ว นะก็จะได้ feel หนึ่ง นะครับ นี่เป็นโซน food truck อ่า เดี๋ยวไปชมโซนต่อไปครับ